วันนี้เรานำเซตของกันตา and ดอเจ หรือว่า ระฆังและก็วัชระนะคะในภาษาของทิเบต Tibetan ก่อนที่เราจะมา test ใน สาม เซตนี้นะคะ เราก็จะแบ่งเป็น สาม เซต ต้องบอกก่อนว่านี่เป็นเซตของ พรีเมียม white metal ที่เราส่งตรงเรานำเข้ามาเลยนะคะ เดินทางนำเข้ามาจากประเทศเนปาลเลยนะคะ ทั้ง สาม เซตนี้ก็ถูกจัดเซตไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็น เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม นะคะ เราจะมาเริ่มต้นจากเซต เอ หนึ่ง เลยนะคะ ก็ต้องบอกว่านี่คือกันตาสัญลักษณ์นะคะ แห่งปัญญา นะคะ ก็ต้องบอกถ้าเปรียบเปรียบเทียบเป็นเพศนะคะ ก็เป็นเพศของสตรีนะคะ ความพิเศษของเซต white metal ที่เห็นอยู่นะคะ ก็คือต้องบอกว่าอันดับแรกเลยนี่คือความสูงของเขาอยู่ที่ แปด นิ้ว นะคะ แล้วก็ความพิเศษของเขาอยู่ตรงที่ด้านบนยอดตรงนี้เป็นเก้าแฉก ซึ่งมีความมีสัญลักษณ์ที่มีความหมายนัยยะซ่อนเร้นนะคะ วัชระนะคะ วัชระที่เป็นเก้าแฉกเหมือนกันนะคะ นี่คือเรียกว่าเป็นเซตเข้าคู่ของเขาเลย ก็ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนวัชระนะคะ วัชระเนี่ยแทนค่าด้วยนะคะ อันนี้เป็นปัญญาเพศ เพศสตรี อันนี้เป็นเพศผู้ แทนค่าด้วยความเมตตานะคะ แล้วก็ความกรุณาของโพธิสัตว์ในการที่จะช่วยสรรพสัตว์ให้พ้นจากทุกข์นะคะ ก็เรียกว่าเป็นอุบายหรือว่าอุปายะ เป็นวิธีอันแยบคายในการเปรียบเปยในเชิงสัญลักษณ์นะคะ ความยาวของเขาอยู่ที่ประมาณ หก นิ้วครึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวนะคะ ขอเพื่อความชัวร์อีกทีนึงจะจะลืมจำจำสลับตลอดนะคะ โอเค ความยาวของเขาอยู่ที่อ่า อยู่ที่ หก นิ้ว โดยประมาณอยู่ที่ หก นิ้วนะคะ แล้วก็รูปทรงของเขาเป็นวัชระเก้าแฉกที่มีความหมายในเรื่องของเป็นสัญลักษณ์แทนค่าด้วยองค์พระพุทธเจ้าและพระโพธิสัตว์นะคะ ก็ต้องบอกว่าความหมายลึกซึ้งและดีมาก รวมถึงตัว กันตานะคะ หรือว่าระฆัง นี่ เอ หนึ่ง นะคะ ก็งาน white metal เป็นงานที่เน้นในเรื่องของ quality ในเรื่องของการตอกลายที่มีความชัดเจนนะคะ เห็นไหมคะ white metal นะคะ และที่สำคัญนะคะที่ เป็นไฮไลท์ของเขาเลยก็คือเสียงที่มีความ กังวานไม่พอแล้วต้องดังกังวานและ สั่นสะเทือนลากยาวนานเป็นเลเวล นี่คือคุณสมบัติของงานตีมือนะคะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นแหล่งผลิตตรงของเขาเลยก็คือประเทศเนปาลเลยนะคะ เราก็จะมีเซตของ accessory ที่เป็นธงที่เป็นสัญลักษณ์ของสีของห้าทั้งธาตุนะคะ มอบไปให้ด้วยนะคะ สามารถนำไปแขวนไว้กับกระเป๋าหรือว่าย่ามได้เลยนะคะ และ เอ สอง เรามาชม เอ สอง กันนะคะ นี่ เอ สอง มาฟังเสียง เอ สอง กัน ว้าว เสียงใสเลยนะคะ จริงๆเสียงมีโทนแตกต่างกันหน่อย แอบแตกต่างกัน แต่ก็มีความกังวานเหมือนกันทั้งนั้นเลยนะคะ คือด้วยความที่มีขนาดไซส์ที่ใหญ่ มวลโลหะธาตุเยอะ การสั่นนะคะ ก็จะมีความกังวานนะคะ มากเลยนะคะ ปกติเราจะมีไซส์ที่เล็กลงมาจากนี้นะคะ จากเดิมก็เจ็ด เจ็ดนิ้ว อันนี้ แปด นิ้วถือว่าโอเคมากๆ เหมาะสำหรับงานพิธีกรรม หรือว่าเอาไว้ใช้สวดมนต์ภาวนาได้เลยนะคะ แล้วก็วัชระของเขานี่คือดอเจนี่เป็นที่เบเทียนเรียกว่าดอเจนะคะ ก็เป็นอะไรที่แบบเข้าเซตของเขาเลย เก้าแฉก เก้าแฉกนี้ต้องบอกว่าพิเศษเลยนะคะ จะแตกต่างด้วยของราคาแล้วก็ material ต่างๆด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเซตนี้จะอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย บาทนะคะ ก็ได้เป็นงานเกรดพรีเมียมที่มีความคมชัดในเรื่องของงานนะคะ เซตของระฆังแล้วก็ดอเจ มีความแตกต่างกันในเรื่องของวัตถุดิบขนาดไซส์ material แล้วก็งานที่หล่อหลอมขึ้นรูปด้วยการตีมือ หรือว่า machine อันนี้ต้องบอกว่าการันตีงานตีมือหมดเลย นี่ฟังเสียง เอ สาม ว้าว เอ สาม เป็นไง เสียงดีทุกใบนะคะ แล้วก็สัญลักษณ์นะคะ ที่เขามีเป็นมหาสัญลักษณ์นะคะ ของอัฏฐมงคล หรือว่ามงคล แปด ประการที่ตอกลายชัดเจนมากๆเลยนะคะ นี่สวยงามเลยนะคะ เรียกว่า เอ่อ เป็นเซตที่คู่ควรค่าแก่การมีไว้นะคะ เอาไว้ใช้สวดมนต์นะคะ หรือว่าถวายบูชาครูบาอาจารย์ก็ได้เลยนะคะ นี่ข้างล่างก็เป็นมนตรานะคะ ถูกต้องตามแบบฉบับของการใช้งานนะคะ อุปกรณ์เครื่องมือเลย นี่ เอ สาม เอ สาม นะคะ ในการจัดเซตต่างๆ นี่ โอเคนะคะ ทีนี้มาดูทีละเสียงนะคะ ไล่ เอ หนึ่ง การสะบัดอาจจะทำให้เสียงไม่ ไม่เท่าสม่ำเสมอกัน แต่การันตีว่าดีทุกใบ เอ สอง เสียงใสทุกใบ และ เอ สาม นี่ คือถ้าได้ยินเสียงแล้วนะคะ จะได้เห็นความชัดเจนของความก้องกังวานที่มันวาว ที่มันแบบสะเทือนออกมาชัดเจนมากนะคะ อันนี้ถือว่าไม่ผิดหวังเทสแล้วทุกใบว่าดังพร้อมใช้งานเลยนะคะ ก็ให้ท่านได้เป็นเจ้าของได้เลย ก็คือมี เอ หนึ่ง เดี๋ยวเราจะทำสัญลักษณ์ติดเอาไว้นะคะ สำหรับท่านที่แบบว่าชื่นชอบบอกว่าชอบ เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม นะคะ เราจะติดอย่างนี้ไว้ นี่ เอ สาม โอเค สำหรับคลิปนี้ก็นำมาเทสให้หลายท่านที่สนใจกำลังมองหาเซตของอุปกรณ์ระฆังและวัชระนะคะ ก็อยากที่จะมาเป็นเจ้าของก็ลองดูนะคะ เซตนี้จริงๆแล้วอยากจะพิเศษแถมในเรื่องของผ้ารองมงคลให้ด้วยนะคะสำหรับสามเซตนี้ถ้าสนใจนะคะ เดี๋ยวมีผ้ารองเดี๋ยวหยิบให้ดู นี่เลย นี่เป็นผ้ารองของมงคลซึ่งสามารถนำมาลองเซตของชุดวัชระได้เลยกับระฆังได้เลย สวยงามเลย ทรงคุณค่าเรียกว่า แหมเอาไปตั้งวางไว้ที่ห้องพระห้องทำงานห้องสวดมนต์นี่ก็เรียกว่า โอ้โห อย่างสวยอย่างงามนะคะ เซตนี้จริงๆเฉพาะผ้านี่ก็สองร้อยแปดสิบนะคะ แต่ว่า ถ้าสำหรับท่านที่สนใจสามเซตนี้นะคะ เซตใดเซตหนึ่งก็ได้นะคะ ก็คือเดี๋ยวเราจะมอบนี่เลยผ้ารองของมงคล แบบนี้นะคะ มอบไปให้นะคะในเซตนี้ นี่พร้อมกับ อันนี้ที่ตั้งใจอยากมอบให้อยู่แล้วด้วยนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณมากเลยนะคะ อย่ารอ อย่ารอช้านะคะ ถ้าสนใจก็จัดเลยนะคะ นี่มีจำนวนจำกัดนะคะ โอเค ขอบคุณมากเลยนะคะ